จุดนี้เนาะเราจะไปปีนผา ปีนผาแน่นะวิ ขี่เข้ามาในหมู่บ้านแล้ว นักกีฬาเตรียมพร้อม
ไป Are you ready?
อ๋อขึ้นนี่เลยวะประตู ขึ้นผาเนี่ยก็เน่งเน่งเน่ง
ผาเนงเย่
เน่งเย่นึกว่าเน่งยาง
ไป
คิดว่านั่งเย่เลย
คลาสสิกขนาดนะทางเขากัน อัดประตูคน
กันสิขึ้นบ่
บ่ขึ้นนี่ไปเตะขึ้น
ไฟฟื้นบ่
อ๋อ
นี่เนาะ
ไม่ใช่
ภาพตามทาง
ขึ้นหมดนมใหญ่
กำลังขึ้น ผาเน่งเย่
โคตรใหญ่
มากัน3คน ถือเกาพี่น้อง
มีชื่อหนอนไหม
โอ้ตัว ไม้ไผ่ป่าวะ
ไม่หก
ไม้หกวะ
แพ้ป่า
เรามักง่ายเนาะ ง่ายกว่าขาย
มาผู้เดียวนี่รู้สึกอย่างร้อนๆเลย
มีเสียงดนตรีไทยขึ้นเนาะ แล่เลยไม่สู้ ชิวๆเนาะ คือแบบชิวๆเขาก็ได้ แต่ วันขายเครื่อง
แสดงว่าบ่ค่อยมีคนมาบ่
เชิญเที่ยวโซมพา จอมพาเน่ง เน่งเยลอ
บ่ค่อย
โอ้มีตู้ศาลา
ได้มากเพราะว่า
ขายเครื่องตะกี้เนาะ
บางคนเขาต้องหูทางนะ
เดี๋ยวไปเล่นข้างล่าง
น่าจะเห็ดปลาง่ายๆใช่เนาะ ปออันนี้ขึ้นแล้ววะนี่
เลย
โอ้ ตายรถอ่ะเนี่ย โอ้ตัว
โอเคอยู่
โอเคอยู่แรกๆ
แบบนี้เลยเปลี่ยนทำผ่าประตูนี้ไป
ตัวนี้ก็ปีนได้มา
สั่นกว่านี้อีก
โอ้
ไปแบบทุลักทุเลอะไร
ผ่าน
บ่มีเห่านี่ให้จับเลย เอาไปเจอนะ จักมายังขับรถมา มานอนเฮีย
มานอนบ้านพักไง
มาอากาศเนี่ยมัน ยังได้อากาศแต่เดียวนะ
ป่อตัว หนักเข้าหนักเข้าเราได้ประเด็น
ว่าอยู่อ่ะ
ไหวอยู่
ที่ปีนผู้จะเลี้ยวทึก เลี้ยวลม เลี้ยวมึงตีนพอ
คือความสำเร็จนี่แหละ
ชีวิตหัวหัวยังเนาะ
เอาเรื่องบนกองมากเลย
เป็นได้
สุดยอดเลย
นี่เขาเห็ดใหม่เนี่ยใครอยู่
ตะกี้นี่ ไม้ไผ่แล้วเนาะ
บอกก็ไม่เลยแต่ว่า
ไม้นี่แล้วเนาะ
มันจะทักเลยนะ
เป็นโรคอะ
พุ่นเนาะ พุ่นนะไป
จับเลยวะ
ได้อยู่ ขาเริ่มสั้นแล้วเด้อนะ กลัวความสูงอะนะ พอและบ่ พอตัว ผู้ทวีผู้ใดว่าขึ้นมาวะ ปีนไหมเนี่ย มีจุดพักพอแล้วเนี่ย ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้อง นี่ ใกล้ละใกล้ละ ใกล้จะฮอดความสำเร็จละ จุดที่จะฐานเด้อ ขออนุญาตเด้อ โอ้ตัว ฮอดละฮอดละฮอดละ โอ้ พุ่นนะ พุ่นนะ ประตูสู่ความสำเร็จ โอ้ในที่สุด ก็คือในที่สุด โอ้ พุ่นนะ วิวนะ หลักล้าน โอ้พี่น้องวิว นี่บอนจุดทรงเหือที่เราไปชม เห็นอยู่หันเลย โอ้ ต อายะ พิลึกพิโลนะ โอ้ยสุดยอดสุดป่าย
ถ่าย บอล ก็จะมีอยู่
โอ้ตัว
ถ่ายได้ไป
สุดแล้วเนี่ยสุดแล้วนะ พิชิตเขาเอเวอเรสต์ อันนี้ก็น้องภูเบียเนาะ โอ้ตัว คือมาถ่ายรูปได้เนี่ย
ตัวเมืองเลยหนึ่งสอง
ไปเบิ่งฟังนี่ อยู่เทิงมันก็จะเฮ็ดเป็นตู้เป็นตู้ไว้ บังแดดบังฝนได้นะ เพื่อสมมติว่าพาชิอยากเอาเบียร์ขึ้นมากินหรือว่านั่งชมวิวแบบ ชิลๆสิเนาะ คุณด่า โอ้เห็นหมดเลยตัวเมืองอนุวงศ์ อ๋อตัว นี่ ภูหัวโล้นที่เราไปก็อยู่พูนฝัก เห็นเนาะ โอ้มีบ่อนนั่งทำเลยเนาะ นี่นะ เป็นได้
มันอยากเกิดนะด็อกเตอร์
โอ้ตัว สุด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  มีชิปให้ลอยเนาะ วิวนี่โอ้โหโคตรเท่ อ๋อเห็นเดินเตะบานเลยสนามเตะบาน
ใช่
เอ๊ะ เขียวๆ หญ้าเทียม โอ้
เออคิดไปได้แต่ว่า
สุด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  สุดผ่าแล้วล่ะ
3 2 1
มาฮอด
ใส่สมบู
ไซสมบูรณ์
รณ์ มาสิ
พอละพอละ โอ้พี่น้อง
เหนือ80 ปลายนะฮะตะมุตะมิอีหลี
วิวเนี่ย สุดแล้วสุดแล้วเนี่ย ตะเวนใกล้สิตกดิน
อยู่งามแฮงอะไรก็งามที่ตะเวน
โอ้ตัว พิลึกคณะ
งามกว่า
โอ้ ผานางเย่ ผานางเย่ ไม่นางเสี่ยวเล่งเย่
เบียร์เป็นกองผ่านบนไหนสิไปแก้มนำ
โอ้ ตัว คุณนะ ผานางเย่
ที่สุด
โอ้ตัว แต่เป็นใกล้ชิตกดี แสงนี่โคตรได้เลย สวยงามขนาดเมืองอนุวงศ์ ตัวเมืองอนุวงศ์แขวงไชยสมบูรณ์
เด้อพันสิมาเบิ่งช่วงเหือสมบูรณ์แนะนำวันนี้เลย ผ่านอย่างเย่ว่า
บ่มีไผบัง
อัพ
<laughs> บ่มีไผบังบ่มีไผอันนั้นเลย
เที่ยวมาเท่า งามนี้ ผ่านอย่างเย่เด้อ
โอเคเนาะคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้เนาะ ไปเบิ่งวิวงามๆพี่น้องเจอกันคลิปหน้า